สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ GaiJuGarden อีกแล้วนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 21 แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาไปแยกหน่อจันดำด่างกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ GaiJuGarden นะคะ สามารถติดตามแล้วก็เข้าไปดูพวกเราผ่าน Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็ทางช่อง YouTube ของเราได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วสำหรับการแยกหน่อจันดำด่างเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์ดำด่างของบ้านเรานะคะ ก็วันนี้หน่อเขาค่อนข้าง มีพอที่จะตัดได้แล้วแหละ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนว่าต้นที่แบบอันนี้คือต้นแม่เนาะ ตรงนี้อันนี้คือกอต้นแม่นะคะ ทำไมต้นเล็กจังเลย ก็คือต้องบอกก่อนว่าเสน่ห์จันทร์ดำด่างเป็นต้นฟอร์มกอไซส์เล็กนะคะ ไม่เหมือนพวกแบบจันเขียวจันแดงจันต่างๆทั่วๆไปเนาะลักษณะฟอร์มเขาจะเป็นเหมือนเสน่ห์จันทร์สำริดนะคะ ก็คือลักษณะต้นเล็ก ใบเล็กนะคะ ไม่ได้ใหญ่เหมือนเสน่ห์จันทร์ที่เป็นทรงตั้งทั่วๆไปเนาะ ต้นทรงก้านยาวเขาก็จะก้านสั้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้นเล็กนะคะ ทีนี้ก็เรามีลูกอยู่ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะลองดูว่าเราจะแกะลูกได้สักประมาณกี่ต้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะวิธีการก็คือเราจะดูหน่อที่ไกลจากต้นแม่ที่สุด หน่อที่ออกอยู่ข้างนอกมากที่สุดก่อนนะคะว่า เนี่ยอย่างอันเนี้ยต้นหน่อเนี้ยออกมาดูหลวมๆดูก่อนว่าจะดึงได้ไหมอ่ะง่ายเลย อันนี้เขาอยู่ไกลมาก เดี๋ยวให้ดูหน่อแรกก่อน นี่นะคะ ใบเริ่มจากมิ้นท์ก่อนเนาะ ด่างมิ้นท์แล้วก็เริ่มด่างชมพูขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีใบเผือกบ้างประปรายเพราะว่าด่างแม่เขาด่างค่อนข้างเยอะ โอกาสที่ลูกจะเผือกก็ค่อนข้างสูงนะคะอุ๊ย หน่อนี้ข้อค่อนข้างยาวนะคะ ทีนี้มาดูหน่อถัดไปค่ะ หน่อนี้เป็นหน่อติดต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนหน่อติดต้นเป็นยังไง เมื่อกี้หน่อมันไกลต้นเนาะ อันนี้เป็นหน่อติดต้น ทีนี้พอเป็นหน่อติดต้นอย่างนี้เราจะต้อง ตัดแล้วละ ต้องใช้มีดนะคะ เราจะพยายาม ให้ได้รากออกมาด้วย ซึ่งก็มีรากนะคะ เป็นเขี้ยวออกมา โอเค ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นหน่อที่ติดต้น เนาะ กินอาหารจากแม่เต็มที่ก็จะใหญ่ประมาณนี้เลย นี่หนึ่งหลอดละ ต่อไปหน่อที่3ค่ะ หน่อนี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแกะได้ไหม อันนี้ก็เป็นหน่อติดต้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้หน่อติดต้นเราก็จะใช้วิธีการเดิม ก็คือใช้มีดหั่น แต่เราจะหั่นแบบค่อนข้าง save ราก อ๋อ นี่รากอยู่นี่ save ทั้งราก save ทั้งต้นหน่อที่หั่นแล้วก็ต้นแม่ด้วยนะคะ โอ้หน่อต้นนี้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน แล้วก็รากดีมากด้วยค่ะ อันนี้นี่ อันนี้คือหน่อ ต้นที่3 อันนี้คือต่อหน่อแรกเลยมั้งเนี่ย รากยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่สมบูรณ์มากค่ะ ได้ทั้งหมด3หน่อนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำกระถางกันค่ะ มา แต่ว่ายังไงก็ไปได้แน่ อันนี้ก็คือ เราก็จะทำกระถางประมาณนี้ค่ะ ทั้ง3ต้นเลยนะคะ นี้หน่อที่2นะคะ ต้นที่บอกว่าเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่ารากเขาดีมาก แล้วก็นี่ค่ะ เห็นอะไรไหมคะ น้องกำลังจะให้หน่ออีกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อาจจะสะดุดนิดนึง เพราะว่าเราแยกหน่อออกมา แต่ว่ารับรองว่าคือสมบูรณ์พร้อมให้ลูกแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือต้นสุดท้ายของเราแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ ไม่แพ้กันนะคะ เห็นรากแค่2เขี้ยว แต่เห็นอะไรไหมคะ นี่ก็คือตาหน่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดหลอด แต่ว่าถ้าโดยธรรมชาตินะคะ เวลาเราหั่นเปลี่ยนกระถางหรือว่าหั่น ข้อตาแยกหน่อกันในช่วงที่แบบมีหลอดอย่างเงี้ย หลอดแรกหลอดเนี้ยที่เปิดออกมาก็จะไม่ใบก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าพี่ๆนะคะ แต่ว่า หลังจากนี้หลอดถัดไปนะคะ ก็จะกลับมาถ้าแบบพอรากเขาติดปุ๊บ หลอดถัดไปนะคะ ก็จะสมบูรณ์เป็นปกตินะคะ แต่อย่างอันเนี้ย มีใบ ด่างน้อยนะคะ ค่อนข้างเยอะก็คือใบเขียวหน่อยนะคะ ก็จะทำให้ต้นนี้โตไว เนาะไม่ต้องกังวลนะคะแบบด่างมากด่างน้อยคือยังไงคือด้วยสายพันธุ์เขามันมาด่างเนาะจันดำไม่ค่อยหลุดนะคะเวลาที่ด่างแล้วก็จะด่างคือขึ้นอยู่กับว่าด่างมากด่างน้อยแต่ว่าถ้าด่างน้อยหน่อยต้นก็จะโตไว สมบูรณ์นะคะถ้าด่างมากๆก็จะต้นเล็กเหมือนอย่างต้นเมื่อกี้ใบเยอะมากนะคะต้นแรกที่เราทำไปแบบใบเขาเยอะมากแต่ว่าเนื่องจากสีเขาด่างมากเผือกเยอะต้นก็จะเล็กแกนๆนะคะ ในขณะที่พี่ๆเขาแบบ ด่างน้อยหน่อยแต่ว่าต้นใหญ่ เนาะยิ่งด่างมากๆก็ ต้นก็จะเล็ก การเจริญเติบโตก็จะไม่ดีเท่าต้นที่มีใบเขียวไว้สังเคราะห์แสงมากๆนะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยเอาไปแล้วถ้าแบบ ใบ มีหลุดเขียวอะไรเงี้ยจะหลุดแบบมี หลุดเขียวไหมอะไรเงี้ยไม่หลุดนะคะเพราะว่าเนี่ยเห็นให้ดูใบหลอดก่อน หลอดนี้ชมพูมาเลยนะคะ หลอดนี้ก็คือแสดงจากก้านใบเนาะถ้าก้านออกชมพูยังไงก็ด่างนะคะ โอเคค่ะ นี่ต้นสุดท้ายเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการแยกหน่อเสน่ห์จันทร์ดำด่างไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่อยากลองทำนะคะก็อาจจะไปซ้อมมือกับพวกเสน่ห์จันทร์โกเมนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่าพวกนี้จะต้นหน่อค่อนข้างเยอะหรือว่าลองซื้อจันทร์เขียวนะคะซึ่งหน่อค่อนข้างเยอะมากเอามาลองซ้อมมือแยกกันดูก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ถ้ามีข้อติชมหรือว่าอยากจะมีคำแนะนำอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาข้างล่างได้เลยนะคะหรือจะ inbox เข้ามาคุยกับพวกเราทาง Facebook ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ